ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีเหรียญ ทองแดงกะไหล่ทอง หลวงพ่อวัดไร่ขิง ปีสองสี่หกเจ็ดมาให้ชมกันครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่สมาชิกเคยพิสูจน์แล้วก็รอติดตามครับเหรียญนี้ แต่ว่าเบื้องต้นสำหรับเหรียญนี้นะครับ สิ่งที่จะชวนดู ชวนให้ดูกันนะครับ หรือชวนให้ชมที่อยากจะบอก อยากให้คนที่ชื่นชอบได้เห็นได้สัมผัส คือเรื่องของการลงกะไหล่ทองเนี่ยครับ ที่ลักษณะนี้ เป็นการร่อนกะไหล่ทอง ที่จะให้ท่านนะครับ ตรวจสอบด้วยการสแกนนะครับ พบว่าเป็น ชัดเจนนะครับโลหนึ่งสี่สี่หกเปอร์เซ็นต์เป็นโลหะทองแดงที่มีส่วนทองแดงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมถึงบอกว่า ถ้าคนที่มีพื้นฐานนะครับ เรื่องของทองแดงที่มาแล้วเนี่ยนะครับ นั้นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ เพียงแต่ว่าสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ต้องบอกว่า ลงกะไหล่ทอง แล้วเราจะเห็นลักษณะ ที่ ก็อาจจะ ที่เราเห็นว่า น้อยที่สุดนะครับ ก็เป็น ถามว่าจะแตกต่างกันไหมในส่วนของโลหะนะครับที่มีความแตกต่างกันมากมายเพียงแต่ตอนนี้พามาดูสิ่งที่กล้องกำลังขยายสูงให้ พามาดูเรื่องของการสแกนที่อยากจะบอกให้ท่านรู้ว่า ลักษณะแบบนี้เป็นกะไหล่ทองคำแท้ เป็นเหรียญบางที่ใช้เลื่อยฉลุในการตัด นะครับ ไม่ใช่เหรียญที่ใช้ปั๊มกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูผลการสแกนเนื้อโลหะแล้วก็ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันครับว่าลักษณะของเหรียญที่ลงกระไหล่ทองคำแท้ๆแบบนี้เนี่ยเมื่อขยายมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับเหรียญทองแดงกะไหล่ทองหลวงพ่อวัดไร่ขิง ปีสองสี่หกเจ็ดเหรียญเนี่ยครับ คือที่นำพระองค์นี้มาพูดคุยกันเพราะว่า สิ่งที่เราเห็นเมื่อเข้ากล้องกำลังขยายสูง คือ การเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระแบบนี้ เราเห็นร่องรอยความเหี่ยวย่น เราเห็นร่องรอยของกระไหล่ทองที่หลุดที่ลอกออกไปที่มันสวยงามที่มันดูเป็นธรรมชาติแบบนี้ครับ คือน่าสนใจ แล้วก็อยากนำข้อมูลมาให้กับนักสะสมได้เอาไว้เปรียบเทียบได้เอาไว้พิจารณา ผมพูดหลายๆครั้งว่าผมเองไม่ใช่เซียนพระ ผมเองไม่ได้ดูพระ เก่งกาจอะไรเลยครับ แค่เป็นคนทำทองเหลือง แค่เป็นคนที่มีพื้นฐานความรู้ด้านโลหะวิทยามาบ้าง แล้วก็นำพระไปสแกนไปตรวจสอบมาเป็นพันองค์แล้วเนี่ยครับ ก็มีข้อมูลมาแบบนี้เราได้ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงที่เห็นความแตกต่างแบบนี้ครับ คือทำไม เหรียญดังๆของหลายๆท่านที่มีครับ วันนี้เขาไม่สแกน วันนี้เขาไม่ตรวจสอบวันนี้เขาไม่เอาพระเข้ากล้องกำลังขยายสูงมาให้พวกเราได้ มีความรู้เพิ่ม ได้เห็นข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ คือถ้าเรารู้ถ้าเรามีต้นแบบของพระที่พูดว่าเป็นพระจริงพระแท้พระเก่าเนี่ยครับ มันก็จะทำให้ นักสะสมทุกคนเนี่ยครับมีข้อมูลคือถ้าพูดกันแบบบ้านๆก็คือฉลาดขึ้น สามารถเปรียบเทียบสามารถเทียบเคียงได้ ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์มาช่วยพูดช่วยอธิบาย แต่เราปลูกฝังมาด้วยกล้อง สิบเอ็กซ์ อะครับ คือดูยังไงก็ ก็เหมือนย่ำเท้าอยู่กับที่อะครับ คือสุดท้ายก็ต้องถามคนอยู่ดีแต่ถ้าท่านมีข้อมูลที่ดีผมว่ามันน่าจะช่วยในการพิจารณาได้ อันนี้ก็เป็นมุมมองของผมนะครับ
นี่ฮะลองดูลักษณะของผิวพระ คือถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยครับ ตัวทองแดงเขาเนี่ยครับถึงแม้จะมีกระไหล่ทองปกคลุมอยู่แต่เราก็จะเห็นสนิม เห็นไหมครับ เห็นออกไซด์ของเขาเนี่ยซึมอยู่ในเนื้อที่ต้องบอกว่าน่าสนใจดีครับ เนี่ยครับผมให้ดูข้างหลังแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมเองก็อยากแนะนำกับหลายๆท่านนะครับว่า ลองนำพระเข้ากล้องกำลังขยายสูง มีโอกาสก็นำพระไปสแกนเลือกดูสถานที่เลือกดูที่เขามีความทันสมัย ตรวจสอบเรื่องของราคาในการตรวจสอบก่อนครับในการตรวจเช็คว่าเขาคิดยังไงเรารับไหวไหมนะครับเพราะว่าบางที่นี้ออกใบรับรองด้วยก็ราคาอาจจะดูตึงๆเราก็ตรวจสอบตรวจเช็คกันก่อน แล้วมีข้อมูลก็มาพูดคุยกันในกลุ่มก็ได้ครับใน Facebook ก็ได้หรือจะมาทาง ช่องทาง YouTube นี้ก็ได้ครับพูดคุยที่ด้านล่างก็ได้สำหรับข้อมูลที่ส่งต่อให้กับท่านอื่นๆได้เอาไว้ใช้ส่งต่อเป็นวิทยาทานร่วมกันนะครับ เนี่ยฮะเราดูแบบนี้ผมเองกลับมองว่าแบบนี้มันคือเหรียญที่ผ่านกาลเวลา คือแบบนี้เนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับที่ผิวจะได้แบบนี้ แล้วการที่จะทำพระในลักษณะแบบนี้ต้องบอกว่าต้นทุนค่อนข้างสูง ถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญทองแดงที่ไม่ได้ลงกระไหล่ทอง ดูที่ข้างเหรียญนิดนึงครับ ข้างนะครับที่ข้างเหรียญเนี่ยจะเป็นรอยเลื่อย เห็นไหมครับเหมือนกับการใช้เลื่อยฉลุ คือถ้าทำถามว่าใช้เวลาไหมโอ้โหถ้าสำหรับใครที่ เคย ฉลุ แผ่นโลหะเนี่ยครับต้องบอกว่านี่ไม่ง่าย นะครับกว่าจะได้หนึ่งเหรียญเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะทำได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผมเองมองว่า ถ้าเหรียญนี้เป็นของผม โอ้โหผมบูชาขึ้นคอแล้วครับไม่ต้องสงสัยเลยเพียงแต่ว่าสำหรับท่านอื่นจะมองยังไงอันนี้ก็อยู่ที่เหตุผลในการพิจารณาของแต่ละท่านเลยครับผมเองก็ส่งต่อข้อมูลให้ท่านไว้แบบนี้เอาไว้เปรียบเทียบเอาไว้ไปเทียบเคียงกับเหรียญที่ท่านมี นะครับฝากมุมมองไว้แบบนี้วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบารมีหลวงพ่อวัดไร่ขิงได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ